ที่วัดเนี่ยท่านบอกว่าที่เราเรียนพระไตรปิฎก45เล่มเนี่ยมันไม่ได้ขนมาจากอินเดียนะไปเอามาจากของศรีลังกา ลังกาวงอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันไม่ใช่ต้นฉบับมันก็คือรวบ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 รวมรวมใช่ไหมครับ หมวดหนึ่งหมวดหนึ่งอะไรนะ สังคียนิกายมหาวรรคอะไรเงี้ยก็ กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งรวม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 แล้วก็มารวมเป็น45เล่มแล้วเมืองไทยก็เอาชุดนั้นน่ะเรียกว่าภาษาบาลีเอามาแปลเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้น คนไทยก็ต้องไปค้นคว้าเองเช่นท่าน บ้านเราอ่ะมีพระที่ดังๆเช่นเสถียรโพธินันทะเสถียรพันธรังสี
อืม
แล้วก่อนหน้านี้อีกหลายๆท่านเนี่ยก็ไปหยิบมาแล้วก็มารวบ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 แล้วก็พูดเป็นชุดๆหลวงปู่พุทธทาสก็ไปทำเรื่องตามรอยพระอรหันต์อีกชุดหนึ่ง จำได้ไหมครับ
เออจำได้ก็เอาของ ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์เนี่ยเป็นที่เป็นพระสูตรได้ไหมอย่างนั้นอ่ะ
ตามรอยพระอรหันต์นี่ก็เอามาจากมีหลักฐานอ้างอิงนะ
มันจะมีพระสูตร
แต่ถ้าเป็นขุมทรัพย์จากพระโสตจากพระโอษฐ์เนี่ยมัน จะหลากหลายมากจะไม่ได้เน้นแต่เรื่องอรหันต์เรื่องเดียวเน้นเรื่องเสกิยวัตรเน้นเรื่องวิถีชีวิตพระอะไรด้วย
อืม ตามรอยพระอรหันต์นี่เป็นเล่มใหญ่ไหมครับเนี่ย
ไม่ใหญ่นะตามรอยพระอรหันต์หลวงปู่พุทธทาสเนี่ยน่าจะได้เนื้อหาเยอะมากเลย ที่เป็นภาษาไทยนะ นั่นเป็นภาษาไทยเลย
อ่า
ผมได้อ่านด้วย
ก็เอานี่คงจะพอได้
อันเนี้ยจะมีเนื้อหาที่เข้มข้น
ถ้าไปซื้อพระไตรปิฎกก็ว่า
มีเนื้อหาที่เข้มข้นแล้วก็รู้สึกจะ
อืม
มีฟุตโนตมีจู้เช่อมี อะไรตัวอ้างอิงว่าจากพระไตรปิฎกเล่มที่เท่าไหร่วรรคที่เท่าไหร่ข้อที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ่าโอเค
ผมเนี่ยกำลังจะทำอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนจีนเขาจะมาเอาเถรวาทเนี่ยผมจะไปเอาของมหายานเนี่ย จะไปเอาเรื่องของเหลินเจียนฝอเจ้า ท่านเคยได้ยินไหมครับ
เหยินเจียนขอเจ้า ได้ยินอยู่
ผมว่าจะไปคุยท่านอยู่ตอนนี้นะท่านนิวัฒน์นฤดมกุลน่ะท่านจำได้ไหมครับที่ไปบวชพม่า
จำไม่ได้นะนี่วัดไหน
นิวัฒน์เป็นอาจารย์เก่งเรื่องภาษาบาลีสันสกฤตเก่งเรื่องภาษาอังกฤษแล้วก็ไปไต้หวันในยุคของพวกเรายุคแรกๆช่วงหนึ่งนะแล้วไปอยู่ที่เหยียนกวงอ่ะ ต่อมาท่านอยู่เหยียนกวง
โอ้นั่นผมไม่รู้จัก
นั่นแหละนั่นแหละ
อันนั้นไม่รู้จัก
นั่นแหละครับ แล้วก็มาทีหลังก็อยู่ไต้หวันไม่ได้กลับมาเมืองไทยสักพักก็ไปบวชเป็นพระพม่า
อ่า
แล้วก็ไปอยู่มาเลเซียสิงคโปร์เป็นหลักนะตอนนี้ ท่านลาสิกขาแล้ว
เออ
แล้วก็มาอยู่กับกลุ่มโสดาโพธิสัตว์ที่พวกผมขับเคลื่อนอยู่ในเมืองไทยนี่แหละครับ
อืม
ตอนนี้ท่านเก่งภาษาจีนผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเรามาคุยกันเรื่อง การถ่ายทอดไอ้เนี่ย Engage Buddhism แนวติดนัทฮันแนวฉือจี้แนวฝอกวงซันแนว อะไรอะ ฝากูซันเนี่ยโยงยังไงให้มันมาถึงเมืองไทยให้ได้อะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
แล้วท่านเก่งเรื่องภาษาจีนด้วย
รอประเดี๋ยวหนึ่งนะ
ครับ
รอประเดี๋ยวเดียวพอดี